สวัสดีค่ะโฟค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะมา รีวิวเกมกันนะคะ เล่นเกมเนาะ ก็เป็นเกมอะไรนั้นมาดูกันเลยนะคะ เลือกเกมก่อนนะคะ เอาเกมอันนี้ไหม เลี้ยงเด็กอะ เอาเกมนี้ นี่ค่ะ เห็นไหม นี่นะคะก็จะเป็นแบบนี้นะ ได้ยินเสียงไหม แสงอาจจะมืดนะคะเห็นไหม นี่ค่ะก็เป็นคุณหมอ ค่ะ เด็กเยอะมาก แป๊บนึงนะคะ นะคะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเห็นไหม ดู นะคะ นะคะ หน้าคุณหมอ ไหม ก็ไม่ทันเลย เกมเลี้ยงเบบี้นะคะ นี่นะคะก็คนหนึ่งอยากนอนคนหนึ่งอยากอะไร เยอะมากคุณหมอวุ่นวายหมด นี่ค่ะก็มาเพิ่มอีกอะ กินนมอีกนะคะ อยากไปไหน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยค่ะ เป็นกำลังใจให้คุณหมอ เครื่องร้อนแล้วนะคะ เห็นไหม อีกคนหนึ่งกำลังไห้นะ บาย อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ให้คุณหมอด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณหมอขอตัวไปเลี้ยงเด็กก่อนนะคะ